ได้ข่าวว่าน้องแจ็ค fitting กางเกงแล้วยังไงครับ
ก็ตอนแรกตัวนี้ที่ใส่เนี่ยครับ
ครับผม
มันใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้
ครับ
โอ้เอวเท่าไหร่ครับ
ตอนแรกเอวตอน fitting ที่จะถ่ายก่อนถ่ายเรื่องแรก
ครับ สี่สิบสามเอวสี่สิบสาม
ใช่ครับ
ผ้าห่มเลยนะ
ก็มันน้ำหนักเยอะนะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็เลย ลดดูกินมังสวิรัติครับ
อืม
อย่างเช่นมื้อนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวครับ
ดีครับ
แล้ว
ครับผม
อันนี้เป็นมื้ออะไรครับ
อันนี้เป็นมื้อเที่ยงครับผมที่เราจะต้องกินต่อครับ
แล้วพอไอ้นี่แล้ว
พอที่พอกินเสร็จเชื่อไหมครับผม
ครับ
ผมเนี่ยนะ คือ <laughs> เขารู้สึกว่า กางเกงที่ใส่ไปเนี่ย ที่ทีมงานเขาตูมบอกว่า
เป็น
แต่ความจริงแล้วน่ะเท่าไหร่นะ
เป็นสามสิบแปดครับ
อ๋อเป็นสามสิบแปด
ลดลงได้
ก็เลยรู้สึกว่ามันทำให้น้ำหนักเรามากขึ้น และยิ่งไปกว่านั้นครับผม ไอ้ที่เรามา ทำงานเนี่ยสุขภาพก็ยังดีด้วยกินผัก
กินผักไทยมันก็ช่วยสุขภาพดี
มันทำให้เรารู้สึกว่า ถ้าผมไม่ตักขึ้นคุณก็ร้อยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
นั่งคุยกันสองคนเนี่ย
ไปไปไป มีมีอะไรวันนี้มีอะไรกับคุณบอล
ไปไปไปเดินเข้าไปจิกหัวแล้วก็แบบแฉเลย
เดินมันจะลืมแล้ว เรายืนพูดได้ไหม
ได้ได้ได้
เดินเดี๋ยวมันจะลืม
ตลกบ้าเลยเดินแล้วลืมมุก
เดินแล้วมันจะลืมเออ ผมนี่คนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเป็นสิงโตถ้าไม่มีไม่มีดนตรีตุ้งแช่งเนี่ยเขาเขาเล่าไม่ได้
เอาจริงป่ะ
เออ
เขาต้องมีเสียง
เขาจะเล่าตามจังหวะแช่เลยเหรอ
เล่าไป ดนตรีมา
ผมคนนี้ ดูคอยดูเข้ามาตลอดตั้งแต่เด็กเลยขอเชิญแขกพี่น้องเข้ามาด้านในเลยครับผมมีอาหารโต๊ะจีนมากมาย
เหนื่อยเหรอ
เหนื่อย คนอ้วนทำอะไรก็เหนื่อยแล้ว อ๋อเอาเหล้าธรรมดาดีกว่า
เหล้าธรรมดา
เหล้าธรรมดาดีกว่า มีอยู่วันหนึ่ง
เออ
หน้าร้าน ลูกชิ้นเจียงปลาเฮ้ยลูกชิ้นปลาเจียง
โอ้ย ร้านร้านอะไรวะลูกชิ้นปลาเจียง เขามีแต่ลูกชิ้นเจียง
ลูกชิ้นปลา
ลูกชิ้นปลาเจียง
เอ้ย
ชิ้น
เจียงปลา
เจียงปลา
อะไรอะไร
เจียงปลาด้วย
เจียงลูกชิ้นปลา โอ้ย โอ้ยไอ้นี่มันใส่แล้วทำให้อะไรก็ไม่รู้
ทักเยอะกระโดดเมื่อกี้หล่นหมดแล้วเออหน้าลูกชิ้นเจียงปลา
เจียงลูกชิ้นปลา
ไปไปไปตามเพื่อนข้าออกเพิ่มไป
เจียงลูกชิ้นปลา
เจียงลูกชิ้นปลา
ที่ไหน
ที่ ที่
ที่ไหน
โชคชัยสี่ก็ได้
โชคชัยสี่
โชคชัยสี่
ไม่มีสาขานั้นเจียงลูกชิ้นปลาไม่มีไม่มีเปิดที่นั่น
ไม่ใช่ร้าน
บ้านอยู่ไหนบ้านอยู่ไหน
อย่ามั่ว
ร้านก๋วยเตี๋ยวที่มีน ร้าน
เตี๋ยวอะไร
เออ
ที่มี
เขาเสียงแข็งมาเลย
เออเสียงแข็งน้ำตกไปก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเรือมีทุกที่
เออเล่นแบบนี้ชอบอ่ะ
ร้านน้ำตกยโสธร ที่มีนบุรี
มีแต่ร้านลาบยโสธร ร้านลาบยโส
พูดเลยนะพูดเลยนะพูดเลยนะ
เออ
อืม พี่หอยใช้ได้เลยเนี่ยปากเนี่ย
คุยที่เดิม ร้านที่มีน
ร้านที่มีน
เดินเรื่องไป
ได้
ร้านอะไร
ช้างอะไรก็เรื่องของมันแล้ว
เอ้าที่ร้านไอ้เนี่ยมันทำอะไรกันขึ้น
อะไรสักอย่างนี่แหละมันมีบ่อน้ำอยู่หน้าร้าน
มีบ่อน้ำเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
บ่อขี้เลน
บ่อขี้เลนทำไงฮะ
ด้วยความที่เขาเป็นเด็กที่ขี้เกียจเรียน
ร้านร้านอะไรมีบ่อขี้เลนข้างหน้าร้านอะไร ร้านอะไรมีบ่อขี้เลนข้างหน้า
เออมันเป็นไปไม่ได้
ร้านอะไร
บึงช่อนมีไหม
เออบึงช่อนบึงช่อนบึงปลาช่อน
บึงมันน่าจะมี
บึง
บึงปลาช่อน
ผมไม่ทำอะไรที่นั่น
มีอีกมีอีกผมท่องมาเยอะ มีอีกผมท่องมาเยอะ ความสนุกเท่ากัน
ยังไงต่อ
เขาเนี่ย ไม่ยอมไปเรียน
เออ
จนทำให้ทางโรงเรียนเนี่ยเขียนจดหมายถึงผู้ปกครอง
โอ้
เขียนว่า
เด็กคนนี้ ไม่เคยมาเรียนเลย
ฮะ
พฤติกรรมไม่ดีไม่มีระเบียบวินัย
อือฮึ
แต่จดหมายนี้ไม่เคยถึงผู้ปกครองเขาเลย
พฤติกรรมนี้ต้องแฉกันเลยนะว่าคุณบอลเชิญยิ้มเนี่ยมีโรงเรียนส่งมาปั๊บฉีกเลย
เออ
ฉีก
เหรอ
ฉีกหมดเลย
โอ้ตายแล้ว
ทำให้โรงเรียนเนี่ยเกือบสิบกว่าปีที่ติดต่อพ่อแม่เขาไม่ได้
โอ้โหสิบกว่าปีเลยเหรอ
โรงเรียนอะไร
ราชวินิตรัชดาบัวขาว
มันอยู่แถวไหนวะ
เอาช้าๆชื่อโรงเรียน
วัตกรรมวัตกรรม
โรงเรียนวัตกรรม
เป็นไง
เป็นไง
คุณเรียนที่นั่นใช่ไหมคุณเรียนที่นั่นเปล่า
รัตนาธิเบศร
มันเพี้ยนไปนิดนึง
เอางี้ดีกว่าก่อนที่เขาจะชื่อบอล
อ่า
เขามีชื่อเล่นในแก๊งของคุณเขาชื่ออะไร
ตอบตอบตอบเวลาเวลามาครับเริ่มครับ
ชื่อเต้นชื่อเต้น
ผิดครับเร็วครับเร็วครับเวลามาครับเวลามาครับ
โยกโยก
โยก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 
ยังไม่ถูกยังไม่ถูก
ผิดครับผิดครับผ่าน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  ผ่านทำไม มึงเล่นคนเดียวเลยผ่านอะไร
ผ่านไปเล่นมันหลังไม่ได้
เอาทำให้เพื่อนคนนี้แขนหักเพราะว่าอะไร
แขนหักเพราะเขาเอาผมไปไว้บนยอดแถ มังกร
สิงโต สิงโต
ยอดแคมังกร
มังกร เขาสิงโตหรือมังกรไหม
สิงโต
สิงโต เฮ้ย
อ้าวดนตรีมา คัดคัดคัดเดี๋ยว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 เอาใหม่ลืมหมวกลืมหมวกเอาหมวกใส่หมวกหมวก
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
อะไรอะ
วันหลังอย่าลืมเดี๋ยวเฮ้ย
ก็เด็กมันไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะ
ใครมาเปิดโทรศัพท์สั่นใส่แว่
อ่าใส่ไว้
โอ้ย
เฮ้เฮ้ครับเดินด้วยเดินเดินเดินด้วย
เดี๋ยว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 
อะไรอะ
ธรรมดากูยืนยังก็ไม่อยู่เลยใช้เดินอีกเหรอ
มันต้องเดินด้วย
เออเดินใช่ไหม
เดิน เฮ้
เดี๋ยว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 
อะไร
เอาลงก่อนได้ไหม ช่วยจับมาหน่อย
เอาลง
เอาลง
เอาพี่ลงเหรอ
ไม่เอาอีกข้างบนลงหน่อย
อ่ะค่อยๆนั่งค่อยๆนั่ง
เอ้ยรับหน่อยรับหน่อย เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ครับ
อยากเป็นยอด
อ่ะนั่งลง
มันจะ
นั่งลง
เดี๋ยวเดินเลยนะวนวนรอบสตูเลยนะ
เออโอเคโอเคเพื่อความมงคล
ผมว่านี่มันก็ดวงดีกันทั้งหมดแล้วนะมันก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วมันดวงดีกันหมดแล้ว
อ้าวนั่งลง โอเค เอามือเข้ามือจับไงลองดูว่าบ่าแข็งแรงไหม
มือด้านเนาะทำงานตั้งแต่เด็กแน่เลย
บ้านเยอะ
เดี๋ยว
เอาขึ้นข้างไง
ฮัลโหลใครโทรมา
อันนั้นอันนั้นไม่ได้โทรศัพท์
วิตายแล้วเล็กน่ารักอ่ะ
เฮ้ยแบบธรรมดาถ้าขึ้นไปอีกข้างมันเหมือนคนอื่นนะ
อ๋อต้องขึ้นอ๋อขึ้นข้างเดียว
ขึ้นข้าง
อ่ะลองดูอ่ะยืน ยืน
เห็นไหม เห็นไหมไม่เหมือนคนอื่นตุ้งแช่งตุ้ง ไอ้อย่างนี้ใช่ไหมที่เรียกที่มันตกลงมา
ใช่
เป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ เหนื่อยอะไร
อย่าเพิ่งถาม
มันยังไม่เห็นภาพอ่ะคุณตกลงมาเฮ้ยเป็นฐานหน่อย อะไร นี่ครับ
คุณเชิญมาใครคะ
นี่คือช่างแต่งหน้าประจำกองที่เขามีหลักฐานมาว่าคุณเป็นคนขี้ขโมยเชิญข้างหน้าเลยครับ
คนนี้แหละค่ะ
ใครคะ
หนูเป็นพยานยืนยันได้
เขาชื่อ
เขาชื่อคุณจิ๊ก
อืม
คุณจิ๊กใช่ไหมคะ
อ้าวถามกูทำไมก็ไปถามเขาสิ
ใช่ใช่
จริงสิไม่ใช่คุณตั๊ก
ใช่ คุณจิ๊กนี่แหละค่ะโอ้ยรำคาญสูตร
ค่ะ
คุณ คุณจิ๊ก
ใคร
คนเนี้ย
ทำไมทำไมไม่ใส่ไปเลยวะ มันเอามาไว้ตรงนี้พอพูดทีมันก็ไหลทีพูดทีก็ไหลที
ไม่มันต้องเป็น character ต้องชัดเจนเขาเขาต้องเขาต้องเดี๋ยวนี้เขาต้องมีมีคุมไหล่มีคุมไหล่มันเป็นสไตล์เป็นสไตล์
อ๋ออ๋ออ๋อยังไงยังไงก็ต้องเอา อ่าต้องมีคมไหลเป็นตุ๊ดต้องเป็นตุ๊ดต้องคุมไหล
ใครนะคนไหน
คนนี้แล้ว